You make me feel so.
สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาเจอกันแล้วนะครับผมกับรายการ Arsenal U ยี่สิบเอ็ด เล่าเรื่องนะครับ เย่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 นะฮะก็ซีรีส์เล่าเรื่องนี้นะฮะจะเป็นมินิซีรีส์สั้นๆหกตอนนะครับผมที่ชื่อว่าตัวละครลับที่ทุกคนต้องรู้จักนะครับผมเออนะก็คือซีรีส์นี้นะฮะผมจะพาทุกคนนะครับมาทำความรู้จักกับทีมงานสตาฟโค้ชของมิเกลอาร์เตต้าชุดนี้กันนะฮะว่าเขาเนี่ยมีใครกันบ้างนะครับผมแล้วก็แต่ละคนเนี่ยทำหน้าที่ยังไงกันบ้างแล้วก็เป็นใครมาจากไหนกันบ้างนะฮะลึกๆกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมก็อย่างที่ได้เกริ่นไปในทุกคลิปนั่นแหละนะฮะว่าทีมงานเราชุดนี้นะครับผมคือดีมากๆเก่งมากๆคือที่ทีมมันผลงานดีได้ทุกวันนี้นะครับผมนอกจากจะต้องชมนักเตะแล้วจะต้องชมอาร์เตต้าแล้วต้องชมผู้บริหารแล้วเนี่ยทีมงานเบื้องหลังนะครับสตาฟโค้ชผู้ช่วยทุกคนต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟันเฟืองสำคัญมากๆนะทุกคนนะที่ต้องต้องบอกว่าต้องต้องให้เครดิตมากๆนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้างั้นเรามาทำความรู้จักกันดีกว่านะครับว่ามีใครกันบ้างนะครับผมโดยก็จะแบ่งเป็นสั้นๆหกตอนนะครับผมโดยผมก็ได้ลงไปแล้วสี่คนก่อนหน้านี้นะครับผมก็จะมีใครกันบ้างเนี่ยก็ไปดูย้อนกันได้นะครับผมส่วนในตอนนี้ อี พี นี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ เก่งแล้วก็เก๋ามากๆเรียกได้ว่าเก๋ามากที่สุดในทีมงานชุดนี้เลยก็ว่าได้ก็คือคนนี้เลยนะครับสตีเวนราวหรือสตีฟราวก็ได้นะครับผมจะเรียกว่าสตีฟราวก็ได้ในคลิปเนี่ยผมจะเรียกว่าสตีฟราวก็แล้วกันนะครับเอาเป็นง่ายๆก็แล้วกันเนาะและเขาจะเป็นใครมาจากไหนเนี่ยก็เดี๋ยวติดตามกันได้ในคลิปเลยนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะฮะก่อนจะเข้าสู่เนื้อหากันนะครับก็ต้องขอฝากเอาไว้ด้วยนะครับผมกับ บี เค แปด นะครับผม บี เค แปด นะครับเว็บไซต์ออนไลน์อันดับหนึ่งในเอเชียนะครับผมก็พี่ๆคนไหนนะชอบการแข่งขันเดิมพันนะครับผมก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะฮะที่ บี เค แปด New นะครับผม บี เค แปด New นะครับผมหรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่ข้างล่างตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับก็ขอฝากเอาไว้ด้วยนะครับทุกคนขอบคุณนะครับ โอเคทุกคนสตีฟลาวสตีฟลาวนี่ต้องบอกว่าคนนี้เด็ดเด็ดแล้วก็เก๋าจริงๆอย่างที่ได้ได้บอกไปนะครับผมเพราะว่าด้วยอายุเนี่ยก็ถือว่ามากที่สุดในทีมชุดนี้แล้วนะฮะก็สตีฟลาวนะครับผมหรือเรียกว่าเอ่อสตีเวนลาวคือจริงๆเนี่ยคือชื่อว่าสตีเฟนราวนะครับผมแต่ว่าเรียกสั้นๆว่าสตีฟลาวนั่นแหละนะฮะ เขาเป็นคนอังกฤษนะครับผมปัจจุบันอายุห้าสิบสองปีแล้วทุกคนนะครับอายุเออเยอะแล้วนะครับห้าสิบสองปีแล้วนะฮะอย่างที่ได้บอกไปว่าเรียกได้ว่าเนี่ยเขาเป็นคนที่มีประสบการณ์มากที่สุดในทีมงานชุดนี้เลยก็ว่าได้นะครับผมโดยสตีฟลาวเนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยเขาเคยเป็นอดีตนักเตะนะเคยเป็นเล่นนักเตะอาชีพนะครับผมเล่นตำแหน่งแบ็กซ้ายแต่ต้องบอกว่าชีวิตการค้าแข้งเอ่อนักฟุตบอลของเขาเนี่ยต้องบอกว่าโชคร้ายมากๆนะครับมากๆเพราะว่าหลังจากลงเล่นได้เพียงแค่เก้านัดในทีมชุดใหญ่ของดาร์บี้เคาน์ตี้เนี่ยนะฮะเขาก็ประสบปัญหาการบาดเจ็บหนักที่เข่าซ้ายทำให้ต้องเลิกเล่นทันทีเลยทุกคนแม่งโคตรน่าสงสารอ่ะเล่นได้แค่เก้านัดต้องต้องแขวนสตั๊ดแล้ว นะครับผมแต่ว่าสตีฟ ราวเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเขาก็ยังมีความรักอย่างเต็มเปี่ยมในฟุตบอลเหมือนเดิมก็เลยโอเคเล่นฟุตบอลไม่ได้ก็ไม่เป็นไรดังนั้นก็เลยหันหันมาทำ ศึกษาในส่วนของทีมงาน เอ่อเป็นโค้ชเบื้องหลังตั้งแต่เด็กเลยนะครับผมแล้วเขาก็เนี่ยสั่งสมประสบการณ์มาเรื่อยๆสอบ pro license มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเอ่อชีวิตโค้ชของเขาเนี่ยชีวิตอาชีพโค้ชของเขาเนี่ยก็เริ่มต้นที่สโมสรดาร์บี้เคาน์ตี้นั่นแหละนะฮะก็คือสโมสรที่เขาต้องเลิกเล่นไปนั่นแหละนะครับ ในช่วงนั้นเนี่ยเขาก็เป็นทีมงานค่อยๆไต่เต้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมจนกระทั่งนะฮะเขาก็ได้ขึ้นมาเป็นเอ่อหนึ่งในทีมงานชุดใหญ่นะครับผมซึ่งตอนนั้นโค้ชของดาร์บี้ก็คือสตีฟแมคคาเรนนะครับผมซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งยอดกุนซือที่มีชื่อเสียงมากๆในอดีตนะฮะสตีฟแมคคาเรนนะครับผมแล้วก็ทำงานกับแมคคาเรนมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมจนกระทั่งในปี สองพันหก นะครับปี สองพันหก นะตอนนั้นมีฟุตบอลโลก World Cup นะฮะ แมคคาเรนเนี่ยนะครับสตีฟแมคคาเรนเนี่ยเขาก็ได้งานใหม่นะครับผมไปไปได้เป็นโค้ชคนใหม่ที่สโมสรมิดเดิลโบนะฮะและสตีฟแมคคาเรนเนี่ยเขาก็ได้หนีบทีมงานชุดเก่าไปด้วย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือสตีฟลาวนี่แหละสตีฟสตีฟลาวก็ติดกับแมคคาเรนเนี่ยไปมิดเดิลมิดเดิลโบด้วย แล้วก็ต้องบอกว่าอยู่มิดเดิลโบได้ไม่นานนะสตีฟแมคคาเรนเนี่ยก็ได้ไปเป็นโค้ชทีมชาติอังกฤษใช่ไหมอย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับทีมชาติอังกฤษแล้วก็แน่นอนว่าสตีฟลาวก็ไปเป็นทีมงานสตาฟโค้ชในทีมชาติอังกฤษด้วยนะตอนนั้นนะครับแมคคาเรนเนี่ยก็หนีบเอาไปด้วยตลอดเลยนะครับหนีบไปด้วย แต่ก็ต้องอย่างที่ทุกคนทราบกันดีแหละนะครับว่าแมคคาเรนกับทีมชาติอังกฤษเนี่ยก็อาจจะไม่ปังเท่าไหร่ เรียกว่าแป๊กเลยก็ว่าได้นะฮะก็ทำให้ก็ต้องโดนปลดออกมานะครับแต่ว่าเพียงแค่แป๊บเดียวไม่นานนะครับไม่นานนะครับผมแมคคาเรนนะครับผม เอ่อแมคคาเรนเนี่ยเขาก็โดนปลดว่างงานแต่ว่าสตีฟลาวเนี่ยเอ้ยก็ยังคงมีชื่อเสียงอยู่จนกระทั่งในปี สองพันเจ็ด นะฮะหลังจากว่างงานได้สักแป๊บหนึ่งนะฮะเขาก็ได้ถูกดึงตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโดยครั้งนี้เป็นสโมสรนิวคาสเซิลนะครับผมติดต่อดึงตัวไปทำงานด้วย ภายใต้การคุมทีมของบิ๊กแซมนะครับแซมอัลลาไดนั่นเองนะฮะก็นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เก๋าเก๋ามากๆเหมือนกันนะครับบิ๊กแซมนะครับก็ได้ทำงานกับทั้งบิ๊กแซมแซมอัลลาไดแล้วก็สตีฟแมคคาเรนเลยนะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่า อยู่กับบิ๊กแซมเนี่ยได้เพียงแค่หนึ่งฤดูกาลเท่านั้นนะครับแล้วในปี สองพันแปด นะฮะเขาก็ต้องย้ายทีมอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่มีทีมที่โอ้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าสนใจมากๆนะตอนนั้นอย่างเอเวอร์ตันนะครับติดต่อให้สตีฟลาวไปทำงานด้วย ซึ่งคนที่มาติดต่อโดยตรงเลยก็คือเดวิดมอย เดวิดมอยเนี่ยแหละนะครับเดวิดฮามอยทุกคนเนี่ยแหละนะฮะซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาก็มอยก็ยังคุมอยู่กับเอเวอร์ตันซึ่งมอยกับเอเวอร์ตันเนี่ยทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วว่าโอ้โหคุมนานเป็นสิบปีเลย แล้วก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมากันเยอะมากๆนะครับผมแล้วก็เนี่ยแหละมอยในปี สองพันแปด ก็ติดต่อสตีฟลาวเนี่ยให้มาทำงานด้วยกันสตีฟลาวก็ไป ไปทำงานทำงานด้วยกับมอย ซึ่งที่เอเวอร์ตันนั่นเองนะครับทำให้สตีฟลาวได้รู้จักกับใครทุกคน ได้รู้จักกับไอเด็กหนุ่มคนนึงกองกลางเบอร์แปดของทีมตอนนั้นที่ทำแอคอาร์ตทำเป็นทรงดีทำเป็นผู้นำนะฮะก็คือมิเกลอาร์เตต้านั่นเองนะครับตอนนั้นพี่ต้าเราเนี่ยก็เป็นนักเตะเอเวอร์ตันอยู่นั่นแหละก็นั่นแหละทำให้สตีฟลาวกับพี่ต้าเนี่ยรู้จักกันนะครับผมเออถึงเมื่อกี้ที่บอกแอคอาร์ตเนี่ยคือแซวนะล้อเล่นนะครับผม แต่ต้องบอกว่าสตีฟลาวกับมอยเนี่ยโอ้ถือว่าทำงานด้วยกันนานนะครับนานมากเลยตั้งแต่ปี สองพันแปด ใช่ไหมจนถึงปี สองพันสิบสาม นะครับส่วน สองพันสิบสาม เนี่ยนะฮะตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นก็คือเดวิดมอยนะครับได้โอกาสครั้งใหญ่ไปคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกคนจำกันได้ดีนะครับและก็แน่นอนว่าเดวิดมอยก็หนีบเอาสตีฟลาวไปเป็นทีมงานสตาฟของแมนยูด้วยสตีฟลาวคนนี้เคยเป็นทีมงานของแมนยูนะทุกคนยุคของเดวิดมอยนะครับผมแต่ก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับว่ามอยกับแมนยูเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับผลงานอาจจะไม่ปังเท่าไหร่ก็เลยทำให้มอยโดนปลดไปนะครับผมแล้วก็แน่นอนว่าไม่ใช่แค่มอยที่ปิวนะครับสตีฟลาวก็ไปกับมอยด้วย <laughs> นะครับผมก็ทำให้โอเคก็ต้องว่างงานอีกครั้งหนึ่งกับ เดวิดมอยใช่ไหมแต่ก็ต้องบอกว่าด้วยคนคนที่มีฝีมือเนี่ยเขาก็ว่างงานได้ไม่นานหรอกนะฮะแป๊บเดียวสตีฟลาวเขาก็ได้งานใหม่นะฮะได้งานใหม่แต่ว่าครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งบทบาทที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมซึ่งต้องบอกว่าหน้าที่เดิมของเขาเนี่ยตั้งแต่ทำงานกับทั้งแมคคาเรนกับทั้งบิ๊กแซมกับทั้งมอยเนี่ยก็คือเป็นผู้ช่วยผู้ช่วยผู้จัดการทีมนะฮะแต่ครั้งนี้นะครับผมหลังจากที่โดนปลดจากแมนยูเนี่ยนะครับผมเขาก็ได้โอกาสครั้งใหม่อีกครั้งหนึ่งจากสโมสรแอสตันวิลล่าในปี สองพันสิบหกนะครับผมในปี สองพันสิบหก ซึ่งครั้งนี้เขาไม่ได้ติดต่อไปเป็นโค้ชไม่ได้ติดต่อไปเป็นผู้ช่วยแล้วแต่ติดต่อไปเป็นผู้อำนวยการกีฬาฟุตบอล เออ เป็นผอ.กีฬาเฉยเลยเว้ยซึ่งแบบโอ้ยผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยโหว้าวมากนะเพราะแบบเฮ้ยก็ถือว่าเขาก็มีฝีมือและเอเวอร์ตันเอยและวิลล่าเนี่ยแอสตันวิลล่าเนี่ยก็ติดต่อเอาลาวเนี่ยไปเป็นผอ.กีฬานะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าก็ทำงานอยู่ที่เอ่อวิลล่าเนี่ยได้สองปีนะครับผมเป็นตำแหน่งผอ.กีฬาแต่ต้องบอกว่า เขาเขาออกมาบอกเองว่าเขาเนี่ยก็ happy ดีกับที่วิลล่ามากๆแล้วก็รู้สึกขอบคุณกับวิลล่ามากๆแต่เขารู้สึกว่าเขาอยากทำงานลงสนามภาคพื้นมากกว่านี้ก็คือคิดถึงงานเดิมนั่นแหละคิดถึงงานที่เป็นโค้ชเป็นสตาฟโค้ชเหมือนเดิมเพราะว่าเป็นผอ.กีฬาเนี่ยมันก็มีอีกบทบาทหนึ่งใช่ไหมล่ะโอเคแหละว่ามันได้ประสบการณ์ที่ดีมากก็จริงแต่สตีฟลาวรู้สึกว่าอยากที่จะทำงานแบบเดิมมากกว่านะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าจนกระทั่งนะฮะในปี สองพันสิบแปด เขาก็โอเคแยกทางจากวิลล่าไปแล้วก็ไปเก็บเวลเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งนะครับผมมิเกลอาร์เตต้าได้เข้ามาที่อาร์เซนอล อาร์เตต้าได้เข้ามาที่อาร์เซนอลและสตีฟลาวก็เป็นทีมงานคนแรกๆนะครับที่อาร์เตต้าติดต่อให้เข้ามาเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีม ด้วยประสบการณ์ตอนนั้นอย่างที่คนทราบกันดีว่าอาร์เตต้าเนี่ยโอเคเข้ามาด้วยไอเดียสดใหม่ด้วย mindset ที่ดีด้วยความมุ่งมั่นที่ดีแต่สิ่งที่ขาดไปคือประสบการณ์และสตีฟลาวคือคนที่จะมาเติมเต็มประสบการณ์ให้กับมิเกลอาร์เตต้า และทุกคนลองดูประวัติที่ผมเล่ามาเดทำงานกับทั้งแมคคาเรนทั้งมอยทั้งบิ๊กแซมแต่ละคนนี่ก็ถือว่าเป็นยอดกุนซือทั้งนั้นแม้ว่าโอเคผลงานอาจจะไม่ได้เป็นที่โด่งดังอะไรมากมายแต่ก็ต้องบอกก็ต้องบอกว่าเป็นที่ยอมรับนับถือในวงการโค้ชอะทั้งนั้นเลยนะครับนั่นแหละอาร์เตต้าก็เห็นตรงนี้แหละว่าก็เลยรู้สึกว่าอยากชวนสตีฟลาวกลับมาทำงานซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็รู้จักกันอยู่แล้วใช่ไหมอย่างที่ได้บอกไปว่าตั้งแต่ตั้งแต่ช่วงที่ <coughs> เออ ลาวเนี่ยทำงานอยู่กับมอยที่เอเวอร์ตันอยู่แล้วนะฮะแล้วก็อาร์เตต้าเองเขาก็เคยบอกว่า เขาเนี่ยปรึกษากับสตีฟ ราวบ่อยมากๆ เพราะว่าณตอนนั้นเนี่ยที่เขาไปเป็นผู้ช่วยของเป๊ปเนี่ยมันคือตำแหน่งหน้าที่เดียวกันกับที่ราวเคยทำตอนเป็นผู้ช่วยของมอย มันคือบทบาทเดียวกันเขาก็ไปปรึกษาราวบ่อยมากๆ ตอนอยู่ผู้ตอนเป็นผู้ช่วยอยู่เป๊ปนะครับผมแล้วก็ทำให้ตอนที่ย้ายมาเจ้าเนี่ยเขาก็เลยดึงราวเนี่ยมาเป็นผู้ช่วยด้วยนะครับผมแล้วก็อย่างที่ได้บอกไปว่าสตีฟ ราวเนี่ยหน้าที่บทบาทบทบาทของเขาหลักๆเลยก็คือผู้ช่วยผู้จัดการทีมแหละนะครับผมคอยให้คำปรึกษาอาร์เตต้าคอยแนะนำอาร์เตต้าว่าจะต้องทำอย่างไรในช่วงแรกนะครับผมแล้วก็ถือว่าเป็นคนที่มักจะให้คำปรึกษาดีๆกับทีมงานชุดนี้ได้เสมอ นะครับผมเพราะว่าอย่างที่ได้บอกไปว่า ถ้าเกิดในเกาะอังกฤษเนี่ยโอ้โหเขาผ่านมาแล้วทุกยุคจริงๆนะครับผมยุคตั้งแต่ปี สองพันหก สองพันเจ็ด สองพันแปด ทำงานกับโค้ชที่มากประสบการณ์มากมาย แล้วก็ต้องบอกว่าการที่อาร์เตต้าเนี่ยโดนสบประมาทเยอะว่าเป็นโค้ชที่ไร้ประสบการณ์ในช่วงแรกๆนะครับผมเนี่ยแหละสตีฟ ราวเนี่ยแหละคือคนที่เข้ามาเติมเต็มตรงนี้ โดยที่ทุกคนไม่รู้ ทุกคนก็ยังคงบอกว่าอาร์เตต้าไร้ประสบการณ์แต่อาร์เตต้าเนี่ยโอเคว่าตัวเขาอาจจะไร้ประสบการณ์ แต่คนข้างกายเขาเนี่ยคนข้างหลังเขาเนี่ย มากประสบการณ์มากๆเลย และหนึ่งในนั้นก็คือสตีฟ ราวนั่นเองนะครับทุกคนนะเออนี่แหละฮะก็คือผู้ช่วยผู้จัดการทีมสตีฟ ราวนะครับปัจจุบันก็ยังทำงานอยู่กับทีมนะแล้วก็ได้รับการนับถือมากๆ อย่างที่ได้บอกไปนะครับผมแม้ว่าบทบาทเขาจะเป็นเพียงแค่ผู้ช่วย แต่เขามักจะเป็นคนหนึ่งที่คอยให้คำปรึกษาที่ดีกับทีมงานชุดนี้ได้เสมอ ทีมงานชุดนี้ของเราเนี่ยมันมีเด็กหลายคนใช่ไหมอินากิคาน่าปาวอนมิเกลโมลีนาอินากิคาน่าปาวอนเอ่อคาร์ลอสคุเอสตาอะไรแบบเนี้ยหรือแม้กระทั่งอัลเบิร์ตสตูเบิร์ตเนี่ยที่เป็นผู้ช่วยตัวหลักเนี่ยที่แบบว่าถ้าถ้าอาร์เตต้าไม่อยู่อัลเบิร์ตจะมาคุมเนี่ย อัลเบิร์ตเองเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่มากมากประสบการณ์เหมือนกัน แต่เขาจะเป็นคนมากประสบการณ์ที่แบบอาจจะโอ้เก็บมาแล้วหลายลีกนอกลีก แต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงในอังกฤษเนี่ยสตีฟ ราวเนี่ยเป็นคนที่คลุกคลีอยู่กับบอลอังกฤษมานานที่สุดในทีมชุดนี้แล้ว นะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นบุคลากรที่สำคัญมากๆ แล้วก็หลายคนไม่ค่อยพูดถึงเท่าไหร่นะครับผมก็เลยเอามาเล่าให้ทุกคนฟังกันก็แล้วกันในวันนี้นะครับผมกับสตีฟ ราวนะฮะโอเคนะเป็นยังไงกันบ้างทุกคนสตีฟ ราวนะฮะมือขวามือซ้ายอาร์เตต้าคนนี้ต้องบอกว่า เป็นอีกหนึ่งคนที่น่าชื่นชมมากๆ แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีมากๆกับอาร์เตต้านะฮะก็หวังว่าจะอยู่กับทีมอีกนานก็แล้วกันนะครับหวังว่าประสบการณ์ของเขาเนี่ยมันจะช่วยทีมได้ไม่มากก็น้อยในในอนาคตแน่นอนนะครับผมนะโอเค วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมกับตัวละครลับที่ทุกคนต้องรู้จักคนที่ห้านะฮะสตีฟ ราวนะครับผมแล้วก็อย่างที่ได้บอกไปในช่วงต้นคลิปนะว่าผมลงไปแล้วสี่คนนะครับก่อนอันนี้ก็ถ้าใครยังไม่เคยดูเนี่ยก็ไปดูย้อนกันได้นะครับผมแต่ละคนเนี่ยมีโปรไฟล์น่าสนใจมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ตอนหน้าเหลือเพียงคนเดียวแล้วจะเหลือใครเนี่ยก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมไม่นานเกินรอแน่นอนนะครับโอเค วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคนผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้มากๆเลยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับทุกคนไปแล้วครับสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับกดไลค์ให้ด้วยนะ